สวัสดีค่ะเมจินะคะ ก็หลังจากที่เมย์ได้เคยเปิดกรุกระเป๋า Brandname ของเมย์ไปนะคะ ถ้าใครยังไม่ดูนะคะ ก็อย่าลืมไปดูกันนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นต้องดูคลิปนี้ก่อนค่ะ เมย์ก็เห็นมีหลายๆคนนะคะ request กันเข้ามาว่าอยากให้เมย์มาเปิดกรุรองเท้าของเมย์บ้างนะคะ วันนี้เมย์ก็เลยมาตามคำขอค่ะ แต่วันนี้จะไม่ใช่เปิดกรุรองเท้าธรรมดานะ เพราะเมย์จะเปิดกรุรองเท้าคู่โปรดของเมย์นะคะ ซึ่งเมย์ก็ได้คัดมาแล้วนะคะว่าเมย์ชอบคู่ไหนบ้างนะคะ ประมาณสิบคู่นะคะ เพราะว่าถ้าเมย์เอามาหมดทุกคู่ก็ไม่น่ามีใครมาดูจนจบนะคะ เมย์ก็เลยคัดมาแต่ที่มันแบบน่ารักน่ารักแล้วก็เมย์ชอบ หรือว่าเป็นคู่ที่มีคน direct IG หรือว่า inbox มาถามบ่อยๆนะคะ ส่วนใหญ่ของเมย์บอกก่อนเลยนะว่ามันจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นรองเท้าผ้าใบนะคะ เพราะเมย์จะชอบใส่ sneaker มากๆเลยนะ มันใส่สบายนะคะ แล้วก็ใส่เดินไปไหนก็ได้เพราะเมย์ชอบเดินไง เดินไปกินนู่นกินนี่กินนั่นไปเที่ยวนู่น ตั้งแต่เกิดมานะคะ เมย์แบบใส่รองเท้าส้นสูงนับครั้งได้อะเคยใส่ไม่กี่ครั้งจริงๆอะตอนที่ต้องไปออกงานหรือว่าไปอีเวนต์ต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีตั้งแต่ราคาแบบไม่แพงมากไปจนถึงแบบอืมเจ็บอยู่นะ แต่เมย์จะไม่ได้ซื้อที่แบบมันแพงเกินไปนะคะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คู่แรกเลยนะคะ คู่แรกของเมย์นะคะ ก็คือคู่นี้นั่นเอง โอ้โห เต็มหน้าเมย์เลยทุกคน อันนี้ทุกคนก็น่าจะคุ้นๆนะคะ มันเป็นรองเท้า Converse นั่นเอง X กับกอมนะคะ ซึ่งก็เป็นรองเท้าที่ฮิตมากๆเลยนะ ในหมู่วัยรุ่นอะไรอย่างนี้เขาก็ใส่กันเยอะมากเลยนะ อันนี้นะคะมันก็จะเป็นแบบรองเท้า Converse สีขาวธรรมดานี่แหละ แต่มันจะมีกิมมิคตรงหัวใจ ก็จากที่เห็นนะคะว่ามันเยินขนาดนี้ก็คือเมย์ใส่บ่อยมากๆนั่นเอง ใส่บ่อยแบบบ่อยมากๆจนแม่เมย์ต้องแอบเอาไปซักเว้ย มันเน่ามาก มีครั้งหนึ่งมันกลายเป็นรองเท้าสีดำเลยอะเฮ้ยมันขาดด้วยอะทุกคนดูเห็นตรงนี้ไหมมันเน่ามากๆเลย เมย์ใส่คู่นี้เยินมากๆอะก็คือคุ้มแล้วอะสามารถ match ได้กับทุกลุคเลยนะคะ แบบใส่กับเสื้อนี้ก็ได้เนี่ยก็ใส่คู่นี้ก็ได้มันก็ได้ความน่ารักซนๆเนาะเพราะมันมีหัวใจ match ง่ายแล้วมันก็คุ้มค่านะคะ คือมีวันหนึ่งเว้ยเมย์ไปเจอเพื่อนสนิทเมย์นะคะแล้วมันใส่คู่นี้มาเว้ยแล้วเมย์แบบเฮ้ยน่ารักมาก วันต่อมานะคะ ก็เลยไปซื้อมาเลยนะคะ ก็ได้มานี่คู่นี้นะคะเมย์ก็ซื้อมาเมื่อปีที่แล้วนะคะ น่าจะราคา แปดพันห้าร้อย นะ คู่ต่อไปนะคะ คู่ที่สอง คู่นี้ค่ะเท่จะเป็นกุชชี่ลายผึ้งนะคะ คู่นี้นะคะมันก็จะมีความน่ารักตรงที่มันเป็นลายผึ้งนะคะ น้องผึ้งน้อย ซึ่งรุ่นเนี้ยมันก็เป็นรุ่นที่ฮิตสุดๆเลยป่ะของกุชชี่อ่ะ เออ มันก็จะมีลายหัวใจ ลายงู ลายเสือ ลายผึ้ง แล้วก็ลายอื่นๆอีกมากมายนะคะ แต่เมย์เลือกลายน้องผึ้งมาเพราะว่ามันน่ารักมากนะคะ เพิ่งสังเกตว่าข้างหลังมันคล้ายๆหนังงูนะ มันมีความเป็นหนังงูตรงเนี้ย นี่มันก็จะเป็นสีเขียวกับแดงนะคะ ตรงส้น แต่ว่าคู่นี้เมย์รู้สึกว่ามันแอบกัดเท้าเมย์อยู่นิดนึงนะ ไม่รู้ว่าเพราะว่าเมย์เป็นคนที่เท้าอ้วนหรือเปล่าข้างหน้าเมย์จะแบบบานๆออกใช่ปะมันก็เลยค่อนข้างจะกัดเท้าเมย์อยู่นะ คู่นี้เมย์ก็ได้มาในราคาประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนะคะ อืมคู่ต่อมานะคะก็คือกุชชี่อีกแล้วค่ะ คู่นี้ก็เป็นรุ่นที่ค่อนข้างฮิตอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่ารุ่นนี้นะคะมันจะมีความพิเศษตรงที่มันเป็นกากเพชรแล้วก็เขียนคำว่ากุชชี่นะคะ สารภาพเลยนะเมย์ซื้อเพราะมันเป็นกากเพชรเว้ย ตอนนั้นเมย์เห็นจีซูแบล็คพิงค์ใส่นะคะ แล้วเมย์ก็อยากได้แบบกิเลสมาแบบอยากได้มาก ก็เลยไปตามหานะคะ เมื่อปลายปีที่แล้วคือไปทุกช็อปอะทุกช็อปเกลี้ยงหมดโซเอาหมดเลย ก็เลยแบบตัดใจแล้วแบบคงไม่ได้แหละคู่นี้ไม่เป็นไรจะได้เก็บตังค์ แต่พอต้นปีนะคะเมย์ก็เห็นมีคนมาขายใน ไอ จี นะคะ เหมือนเขาพี่มาจากต่างประเทศอะไรเงี้ย เมย์ก็เลยได้มานะคะ มันน่ารักมากเลยทุกคน มันเหมาะกับหน้าเมย์มากเลย แต่คู่นี้มันก็มีข้อเสียเหมือนกันนะคะ คือถ้าสมมติเราใส่เดินบ่อยๆนะ แล้วเหมือนกากเพชรมันก็จะไปถูกับเวลาเราเดินชนอะไรอย่างงี้ว่าเมย์ก็ไม่แน่ใจนะ เห็นเขาบอกกันมา แล้วกากเพชรมันก็จะมีโอกาสหลุดได้นะคะ จะบอกว่าคู่นี้เมย์ใส่ไปแค่สองครั้งเอง พื้นค่อนข้างสะอาดมากๆเลยนะ ถ้าเทียบกับคู่อื่น คู่นี้เมย์สามารถโชว์พื้นได้ แต่ว่าคู่อื่นนี่คือเมย์ไม่สามารถเลย ที่แบบใส่บ่อยจริงๆมันก็จะเคลอะเลยอะ และที่สำคัญนะทุกคนข้างในอะมันจะเป็นลายดอกไม้เว้ย ตรงเนี้ยเห็นปะ เออ มันก็จะค่อนข้างแตกต่างจากรุ่นปกตินะ ถ้ารุ่นปกติทั่วไป ข้างในมันเหมือนจะเป็นธรรมดามั้งถ้าเมย์จะไม่ผิดนะ เออ จะไม่มีลายดอกไม้นะคะ แต่มันมีลายดอกไม้เพิ่มความหวานนะคะ ถึงแม้จะไม่มีใครเห็นนะคะ แต่เราเป็นคนใส่เราเห็นแล้วเรารู้สึกดี ฮัลโหล มีใครอยู่บ้างไหมอ๋อ ไม่มีเหรอ โอเค โอเค เดี๋ยวเจอกันนะ อ่ะอ่ะอ่ะบ๊ายบาย ตอนนี้คนถ่ายงงแล้ว มันก็จะน่ารักมากเลยนะคะ ชอบ detail กากเพชรที่สุดคู่นี้เมย์ก็ได้มาในราคาประมาณ สามหมื่นห้าพัน นะคะ ซึ่งใกล้เคียงกับราคาช็อปไทยมากๆเลยนะ แต่ไม่รู้ตอนนี้เขายังมีขายอยู่ไหมอะคู่ต่อมานะคะ เป็นคู่ใหญ่อีกแล้ว โอ้โหหนัก คือคู่นี้นั่นเองแท้ เป็น Balenciaga Tag นะคะ ชื่อเต็มๆไม่แน่ใจอ่านถูกไหม คู่นี้นะคะเมย์ก็เห็นลิซ่า Blackpink ใส่นะคะ แล้วมันน่ารักมากๆเลยเมย์ก็เลยจัดมาเลยนี่ ไม่แน่ใจว่าลิซ่าเหมือนจะใส่สีนี้หรือว่าสีดำแดงนี่แหละหรือใส่สองสองสีนี่แหละเออแต่ว่าเมย์ชอบสีขาวไงเมย์ก็เลยได้สีนี้มานะ มันก็สามารถ match ง่ายกับหลายๆลุคนะคะ อย่างชุดนี้ก็ใส่ได้ แต่คู่นี้ไม่ค่อยได้ใส่บ่อยนะคะ เพราะว่ามันหนักนะ มันก็จะมีความเท่ตรงที่มันจะเป็นแบบมีรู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 อะไรไม่รู้แบบดีไซน์มันดีอะคู่นี้ก็มีเรื่องราวอีกนะคะ คือเมย์ใส่ไปเต้นคลิปที่เมย์ไปใช้ชีวิตตามเจนนี่แบล็คพิงค์นะคะ แล้วเมย์ใส่คู่นี้ไปเต้นแล้วเราก็แบบเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆแล้วก็อยากแบบใส่ไปเต้นไง ใส่ไปเต้นปุ๊บเป็นไงเท้าพลิกค่ะ คือเท้าพลิกเลย คือเหมือนเรายังไม่ชินกับคู่นี้มั้งแบบเพิ่งใส่ไปแล้วมันอ้วนเนี่ยมันจะอ้วนกว่ารองเท้าทั่วไป รองเท้าปกติก็จะเท่านี้เนาะ แต่ถ้าเป็น อันนี้มันก็จะแบบขนาดเท่านี้คู่นี้มันต้องลดไซส์ประมาณหนึ่งไซส์นะคะปกติเมย์ใส่สามสิบแปดนะอันนี้ก็จะใส่สามสิบเจ็ดมันก็จะมีบอกตรงนี้เลยจริงแล้วคู่นี้ถามว่าใส่สบายไหมมันก็ค่อนข้างกัดเท้าเมย์เหมือนกันนะคู่นี้กัดเท้าเมย์จนเมย์เคยเลือดออกเลยตรงเนี้ยมันมันแบบกัดกัดอะแต่พอใส่ไปสักพักมันก็ไม่กัดนะคะมันจำเมย์ได้แล้วอะคือมันก็เหมือนเหมือนหมาใช่ปะตอนแรกๆมันก็อาจจะกัดนะคะแต่พอแบบอยู่จนเคยชินมันก็จะรู้ว่าเราเป็นเจ้าของไงมันก็เลิกกัดนี่ไงคำคมรองเท้าก็เหมือนหมา อันนี้ก็ได้มาในราคาประมาณ สองสามหมื่นนะคะจำไม่ได้แล้วอืมคู่ต่อมานะคะก็คือคู่นี้นั่นเอง เป็น Balenciaga อีกแล้วนะคะเป็นรุ่น Triple S นะคะไม่ขอวางนะหนักอะ เฮ้ยหนักจริงแต่ถืออันเดียวแล้วกันรุ่นนี้นะคะตรงฐานมันก็จะมีความแบบครีมๆเหลืองๆนะแล้วก็จะมีคำว่า Balenciaga ตรงนี้แล้วก็มีเชือกมันเขาก็จะมีเชือกสำรองมาให้แบบไม่มีลายด้วยนะแต่คู่เนี้ยไม่ค่อยกัดเท้าเมย์เท่าไหร่นะแต่ว่าหนักมากค่ะเหมือนผูกดัมเบลติดกับรองเท้าประมาณข้างละโลอะทุกคนคือเวลาเราไปเดินขึ้นบันไดใช่ปะรองเท้ามันจะเกินขั้นบันไดเว้ยก็จะต้องระวังเป็นอย่างมากนะนี่ขนาดเมย์ใส่ไซส์สามสิบหกนะอันนี้ต้องลดสองไซส์นะคะทุกคนเราคิดดูดิถ้าเป็นผู้ชายใส่อันเนี้ยเมย์คิดว่าแบบไซส์แบบประมาณสี่ สี่ สี่ ห้าอะไรเงี้ยเวลาเดินขึ้นบันไดคงลำบากมากๆคู่นี้นะคะเมย์ก็ได้มาในราคาประมาณ สามหมื่น บาทนะคะเมย์จำราคาแบบชัวร์ๆไม่ได้เพราะว่าซื้อนานมากแล้วอะที่เป็นบาเลนสองคู่เนี่ยเมย์ซื้อตั้งแต่ปลายปีที่แล้วอะคือปลายปีที่แล้วเมย์ซื้อของเยอะมากเลยทุกคนปีนี้เมย์แทบแบบแทบไม่ได้ซื้อเลยแล้วก็พอมีช่วงโควิดเราก็ไม่ได้ออกไปไหนใช่ปะมันก็ไม่เกิดกิเลสเว้ยมันก็ไม่อยากได้อะไรเลยก็อยู่แต่บ้านไปนะคะทำมาหากิน คู่ต่อมานะคะก็เป็นคู่นี้เลย ทาดาโอ้โห คู่นี้ก็เน่าอีกแล้วอะทุกคน คู่นี้นะคะเป็นของ Yves Saint Laurent นะ ก็จะเห็นได้เลยว่าจากข้างๆนะมันก็จะมีเขียนเอาไว้ ซึ่งคู่นี้นะคะบอกเลยนะว่าเป็นคู่ที่เมย์ไม่ได้ตั้งใจจะซื้อเลย ซื้อมาแบบงงๆอะคือวันนั้นนะเมย์ใส่รองเท้าคู่นึงเว้ย คือคู่นี้ คู่นี้เลยบอกเลย มันกัดเท้าเมย์มากแบบกัดจนต้องร้องขอชีวิตอะทุกคน คือเมย์ก็ไม่เข้าใจนะเมย์ก็ซื้อถูกไซส์นะเมย์ใส่สามสิบแปดใช่ปะหรือมันอาจจะต้องเพิ่มไซส์เนี่ยแหละเมย์ก็ไม่รู้เมย์ก็ซื้อสามสิบแปดมา แล้วมันกัดแบบจะร้องไห้ทุกคนเมย์ก็เลยแบบไปถ่ายงานแถวไอคอนสยามพอดี ก็เลยแวะเข้าไปในช็อปมันมีไซส์เมย์พอดีเมย์ก็เลยจัดมาเลย แล้วจะบอกว่าชอบมาก เพราะว่ามันสามารถ match ได้กับทุกลุคเลย ไม่ว่าจะใส่เป็นกระโปรงหรือว่าแต่งตัวเท่ๆหรือว่าแต่งตัวแบบชิลๆอะไรเงี้ยมันก็สามารถใส่ได้นะคะ เป็นอีกคู่ที่เมย์ใส่บ่อยมากๆ แล้วก็เป็นคู่ที่ทุกคนจะแซวเมย์ตลอดว่าพี่เมย์ซักรองเท้าบ้างนะ คือรองเท้าเขาจะเป็นแบบรอยขาดแบบนี้อยู่แล้วทุกคนจะเห็น อันนี้ก็คือเป็นรอยขาดนะ แต่ว่าที่เหลือดำๆก็คือเมย์เป็นคนทำเองนะ คู่นี้ก็ได้มาในราคาประมาณ สองหมื่น หมื่นสองพันห้าร้อย เออน่าจะใช่นะจำได้แม่นมากเพราะวันนั้นเป็นวันที่รองเท้ากัดแบบทรมานมากแต่ว่าคู่เนี้ยเมย์ใส่ไซส์ สามสิบหกจุดห้า นะคือปกติเมย์จะใส่รองเท้าไซส์สามสิบแปดนะเหมือนมันอาจจะต้องลดไซส์นิดนึงนะคะถ้าใครอยากจะไปซื้อนะคะก็อยากจะให้ไปลองในช็อปก่อนนะว่าใส่ได้ไหมเพราะว่าแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อนะคะแม้กระทั่งยี่ห้อเดียวกันแต่คนละรุ่นน่ะไซส์มันก็ต่างกันแล้วว่าทุกคนอยากจะให้ลองก่อนนะไม่งั้นจะเสียดายเงินฟรีเพราะเมย์ก็เคยสั่งแบบสั่งในเน็ตอะไม่ได้ลองในช็อปอะไรเงี้ยเมย์ใส่ไม่ได้ตั้งหลายคู่อะทุกคนก็คือเสียดายตังค์มากคู่ต่อมานะคะเป็นคู่นี้ค่ะ มันจะมีช่วงหนึ่งที่ Adidas เอ็น เอ็ม ดี ฮิตมากๆ มันจะมีหลายสีมากๆเลยทุกคน แต่เมย์ก็มีแค่คู่เดียวนะ เฮ้ยคู่นี้ค่อนข้างเน่าอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าเป็นคู่ที่เมย์ซื้อประมาณแบบสี่ปีได้แล้วปะก่อนทำ YouTube อีกอะเป็นคู่ที่เมย์เก็บตังค์ซื้อเองนะคะ แล้วก็ภูมิใจมาก ตอนนั้นคืออายุประมาณสิบหกมั้ง แล้วเราก็อยากได้รองเท้าใช่ปะแล้วก็เลยเก็บตังค์ซื้อเองค่ะ ซึ่งเป็นเงินที่ไม่ได้ขอพ่อแม่นะ เป็นเงินที่เราทำงานเอง เราก็เลยได้คู่นี้มานะคะ ซึ่งตอนนั้นเงินในบัญชีก็คือหมดเลย <laughs> พอซื้อคู่นี้อะคู่นี้เมย์ซื้อมาประมาณ แปดพันห้าร้อย นะคะ แล้วเมย์ก็มี Adidas อีกคู่หนึ่งนะคะ คือคู่นี้นั่นเอง เป็น Adidas Yeezy ห้าร้อย นะคะ อันนี้เป็นสี salt นะคะ เป็นสีเกลือ <laughs> ไม่ไม่เข้าใจเกลือมันสีฟ้าหรอ เกลือมันสีฟ้าหรือเปล่าทุกคน คือสีเกลือใช่ปะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคน ซื้อนานมากนะ ซื้อตั้งแต่ตอนประมาณปีที่แล้วเหมือนกัน อันนี้ คือมันจะมีความแบบฟ้าๆอมเทาๆปะตรงนี้มันก็จะแบบเทาๆหรือมันเน่าไม่ไม่รู้เหมือนกันนะ มันก็เป็นทรงที่แบบแปลกๆดีเนาะ มันก็เท่ๆแปลกๆดีเป็นทรงที่เมย์ไม่มีไม่มีในตู้ของเมย์นะคะ เมย์ก็เลยยกให้มาเป็นรองเท้าคู่โปรดนะ เมย์ใส่ไปแค่สองครั้งเองมั้ง เพราะมันเป็นสีฟ้าด้วยมั้ง มันก็เลยค่อนข้างจะ match ยากนิดนึงนะ แต่ว่าใส่สบายมากเลยนะ ไม่กัดเท้าเลย เพราะว่ามันนุ่มมากๆเลยนะคะ อันนี้เมย์ก็ได้มาในราคาประมาณ หมื่นห้าพัน นะคะ เป็นราคา resale ทุกคน มันก็เลยอาจจะแพงนิดนึงนะคะ แล้วก็มี Adidas อีกคู่หนึ่งนะคะ คือคู่นี้นั่นเอง คืออันเนี้ยที่เมย์ชอบเพราะว่ามันเป็นสามแถบแบบนี้นะคะ มันเหมือนรองเท้าผ้าใบเด็กอะทุกคนเหมือนปะมันให้ feel เหมือนแบบกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งอะเหมือนสมัยประถมเมย์ก็เคยมีรองเท้าแบบนี้เว้ย เมย์ก็เลยซื้อมาเก็บเอาไว้นะคะ มันน่ารักดี <laughs> แต่ว่าอันเนี้ยเหมือนเคยใส่ไปสองครั้งเองนะคะ เพราะว่าเมย์รู้สึกมันไม่ใส่สบายขนาดนั้นนะ มันมันเหมือนจะนุ่มนะ แต่มันก็แอบแข็งๆอะคู่นี้ก็ได้มาในราคาประมาณ สามพัน สามพันห้าร้อย ประมาณนั้น อืมแล้วก็คู่ต่อมานะคะ จะหมดแล้วทุกคนคือคู่นี้นั่นเอง อันนี้ก็เป็นรองเท้าที่เมย์ชอบมากๆเลยนะคะ แล้วก็รักมากๆเลยทุกคน เป็นของ Chanel นะคะ เมย์เห็นเจนนี่ Blackpink ก็ใส่นะคะ รุ่นนี้น่ารักมากเลย ข้างหลังนะคะก็จะเป็นโลโก้ Chanel แล้วก็ตรงเชือกนะคะ ก็จะเขียนว่า Chanel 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 ตรงนี้ก็จะเป็น Chanel นะคะ มันจะมีความเรียบนะคะ แล้วก็ match ได้กับหลายๆลุคเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลุยๆ เท่ๆ หวานๆ ใส่เดรสแบบที่เมย์ชอบใส่ก็สามารถใส่นี้ได้นะ ก็คือน่ารักมากๆ ใส่ไปมหาลัยก็ได้ แต่เมย์รู้สึกมันแอบแพงไปนะสำหรับดีไซน์แบบเนี้ย คู่นี้นะคะเมย์ก็ได้มาในราคาประมาณ สี่หมื่น บาทค่ะ คิดว่าเป็นรองเท้าที่เมย์ได้มาในราคาแพงที่สุดในนี้แล้วอะแต่ว่าถือเป็นคู่ที่น่ารักดีนะคะ เมย์ก็เลยเออไม่เสียดายตังค์เท่าไหร่หรอกมั้ง แอบเสียดายนิดนึงนะ ถ้าถามว่ารองเท้าคู่นี้กัดไหม เมย์ตอบไปนะว่ากัดมากเลยทุกคน เฮ้ยเมย์ไม่เข้าใจเลยเมย์แบบเป็นคนที่แบบโดนรองเท้ากัดบ่อยมากอะนอกจากโดนหมาที่บ้านกัดเมย์ก็โดนรองเท้ากัดเนี่ยทุกคนเจ็บพอกันเลยอ่าแล้วก็เดี๋ยวเมย์แถมอีกคู่หนึ่งเป็นคู่ที่เมย์ชอบใส่เหมือนกันช่วงนี้ก็คือ นี่เลยค่ะเป็น Chanel Sandals นะคะ เป็นรองเท้าแตะนะคะ มันก็จะมีช่วงหนึ่งนะคะที่เมย์เห็นดาราแล้วก็แบบเน็ตไอดอลนะคะเขาก็จะใส่คู่นี้กันนะคะ ที่เป็นสีสันน่ารักน่ารักนะ แต่เมย์ได้มาสีดำค่ะเพราะเมย์ชอบสีดำมาก คู่นี้เมย์ก็ใส่บ่อยเหมือนกันนะ ค่อนข้างเน่าอยู่พอสมควรนะทุกคน ความพิเศษก็คือมันใส่แล้วเมย์รู้สึกว่ามันดูสูงขึ้นมั้ง <laughs> คือน้องเขาก็แอบมีส้นอยู่นะประมาณเท่านี้อาจจะทำให้ดูสูงขึ้น ใส่แล้วมันน่ารักใช่ป่ะแต่มันกัดเจ็บมากอะทุกคนกัดแบบกัดเจ็บมากๆอะคือวันไหนที่ใส่คู่นี้ไปนะคะ เมย์จะต้องเอารองเท้าแตะไปเปลี่ยนตลอด พอเดินห้างเสร็จปุ๊บขึ้นรถปุ๊บก็จะเปลี่ยนเป็นรองเท้าแตะทันที <laughs> นั่นแหละ คือวิถีของเมย์โอเคค่ะทุกคนก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ สิบ คู่ของเมย์นะคะ ถ้าถามเมย์นะว่าคู่ไหนเมย์ซื้อมาแล้วคุ้มค่าที่สุด แล้วก็รู้สึกว่าใส่สบายนะคะ แล้วก็ใส่ได้กับหลายๆลุคนะคะ ก็คือคู่นี้เลยเมย์ยกให้คู่นี้เลย ก็อย่างที่บอกไปว่าน้องอะสามารถ match ได้กับหลายๆลุคเลยนะคะ ไม่ว่าจะไปเที่ยวไปทำงานไปเล่นไปโรงเรียนหรือเอ้ยไม่ใช่ไปโรงเรียนดิไปเรียนพิเศษหรืออะไรก็ได้ น้องก็สามารถ match ได้ง่าย ๆ เลย เป็นรุ่นที่ควรมีติดตู้ไว้นะคะ เพราะว่าคุ้มค่ามากๆเลยค่ะทุกคน ทุกคนคะนี่ก็คือกล่องรองเท้า อื้อหือเยอะมากเลยก็ขี้เกียจเก็บอะ เดี๋ยวเราจะต้องมาเก็บรองเท้าเองนะคะ เพราะว่าเราไม่อยากจะลำบากคนอื่น ขี้เกียจมาก ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ กดไลค์ แชร์ subscribe แล้วก็กระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย คอมเมนต์กันเยอะๆนะ เดี๋ยวเมย์จะไปอ่าน บ๊ายบาย
Yeah.